สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณหมี
สวัสดีครับคุณต้น
สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับแน่มาเจอกับผมนะเดี๋ยวผมขออนุญาตถือกล้องนะวันนี้มีสองคนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตถือกล้องแล้วก็พาพี่ๆชมรถเดี๋ยวให้คุณหมีเป็นพิธีกรจำเป็นหนึ่งวันมาคุณหมีเริ่มหน่อย
อ่า โอ้โห NKR ตาเพชรนะ
คุณหมีหลบความสวยงามผมหน่อยดิ
โอ้โห ตาเพชรแต่งหน้าเงา แล้วก็สีนี่ก็สั่งทำพิเศษด้วยนะ
พิเศษเลย
<laughs> เราเอาแค่
สองแสนโลด้วยนะ
ใช่ เราแค่ตะล็อกมาเลือกสีเขียวแบบไหนเขียวแบบไหนนะ มันมีหลายเขียวนะ
อยากให้ดูตัวจริงนะพี่ๆถ้าแดดออกนี่มันจะเงาแบบ
ใช่ประกายประกายอ่ะ
วิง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 เลยนะโหแล้วตัดกับหน้าเงาแบบนี้นะ
โอ้โห เข้ากันเลย
นี่นะพี่ๆนะดูนะ
กระทะผ่าครับ เพลาลอยแหนบหน้าหลัง
อ่า
ตาเพชรร้อยแรงเทอร์โบรหัสเลขเครื่องที่ สี่ เจ บี หนึ่ง
รถห้างนะบ้านเรานะครับแหนบหน้าอ่ะดูภายในหน่อย
ใช่ เบาะหุ้มใหม่
จริงๆเบาะเดิมมันก็สวยนะแต่ว่ามันขาดหน่อยนะครับ
ก็เลยทำแล้วก็ทำให้หมดเลย
ทำหมดทุกตัวเลยนะครับก็เลยหุ้มใหม่นี่เพจเพจยังอยู่นะนี่
หลังคาเรียบร้อยเนียน
ไงพี่ๆเห็นเพจไหมชัดไหมเออนี่นะครับหลังคานะครับพี่ๆค่อยๆดูนะครับอาจจะใช้เวลาสักนิดนึงนะ
คอนโซลพวงมาลัยยังสวยอยู่เลย
เออนี่แอร์เออวิยงวิยุเดิมนะครับคอนโซลคอนโซลครบนะหัวกงหัวเกียร์
อุปกรณ์ภายในไม่แตก
พวงมาลัย power แล้วด้วยเด็กคันนี้
power
ติดตั้ง power แล้วด้วยนะครับคันนี้กระทะผ่าทำแต่สีนี่ผมทำนอกในเลยนะคันนี้เก็บนอกในเลยนะครับ
ครับใส่กันมาเรียบร้อย
สีสวยๆ
พื้นปูเหล็กละ
ข้างเก็บใหม่ไม้ใหม่
ไม้ใหม่ประกูประกับใหม่หมดเลย
ไม้ใหม่ข้างใหม่ไม้ใหม่ประกับใหม่เหล็กปูพื้นเรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานนะคุณหมี
ใช้งานได้เลย หนักเบาใกล้ไกลสบายใจ
เห็นไหม
สี่ เจ บี หนึ่ง นี่
สวยไหมพี่ๆสวยไหมนี่ให้ดูไกลๆสวยไหมสวยนะสีจริงนี่มันครึ้มนะวันนี้ฝนมันจะตกพี่
ช่างที่ไหนก็รู้กัน อ่าใช่ครับ กระบะยาว สาม เมตร กว้างเมตรแปดสิบมาตรฐาน
ๆสีมันจะไม่ทึบนะมันจะใสๆนะเขียวแบบเขียวแพงด้วยนะเนี่ยผมเสียหลายตังค์นะเนี่ยคันนี้นะครับค่าทำสีนะครับก็พยายามจะให้มันออกมาสวยแตกต่าง
แบต เตอรี่ใหม่หนึ่งลูก
นะครับ แบตเตอรี่ใหม่อยู่แล้วคันนี้นะครับแล้วก็คัสซีให้ดูเลยสวยกิ๊บเลยนะคันนี้
อ่า คัสซีสวย
คัสซีดำสนิทสวยไม่มีผุไม่มีสนิมใดๆนะครับ
ห้องเครื่องแห้งๆ ไม่เยิ้ม เก็บงานเรียบร้อย
สี่ เจ บี หนึ่ง แอร์เย็น power มีแหนบหน้าเพลาลอยนะครับทุกอย่างครบพร้อมใช้งานนะครับทุกอย่างครบพร้อมใช้งานนะต้องบอกว่า
สวยจัดสวยจัด
เขาเรียกว่าอะไรคุณหมี
สวยจัด
เนาะ
สวยจัดเลยอะทั้งสีทั้งระบบเครื่องระบบภายใน
นี่รีบมาถ่ายให้ดูเลยนะกลัวไม่ทันรีบมาถ่ายให้ดูเลยนะรถเพิ่งเสร็จนะครับรถเพิ่งเก็บงานเรียบร้อยเสร็จก็ รีบมาถ่ายให้พี่ดูก่อนผมกลัวว่าเดี๋ยว เขาเรียกอะไรคุณหมีไม่ทัน
ภาษีหกแปดธันวาก็มาจ่ายตังค์แล้วขับรถกลับก่อนได้เลยเดี๋ยวโอนเสร็จส่งให้
ไม่ทัน ไม่ทัน อืม
<laughs> ไม่ยาก
ขับโอนได้ด้วยนะ
สบาย
ขับโอนได้ด้วยนะ ขับโอนได้นะครับลองดูนะพี่ๆสนใจกันไหมเปิดราคาหน่อยดิคุณหมี ราคาลืมเลย
เท่าไหร่สะ
คุณหมีจะเปิดเท่าไหร่
สามเก้าห้า
เฮ้ยเอาสามเจ็ดห้าเลย
อ้าวสามเจ็ดห้าพิเศษไปเลยนะ
เอาไวๆเลย
สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเอาไวๆนะ
เอาไวๆนะ
ราคาเหลือกหัวการ์ตูนนิดเดียวอย่างเงี้ย
ต้องไวนะ
โอ้โห
ช้าไม่ได้นะ ช้าไม่ได้นะ
อ่ะเบอร์โทรขึ้นให้บ้านเขียวบ้านเขียวทักมา
โอ้ยพี่ ควรซื้อ ขับไปไหนก็หล่อ
โอ้โหไม่ไม่เหมือนใครด้วย
เนาะนะคุณหมีนะ
เหลือแค่ติดไฟนะบางท่านชอบติดไฟสวยๆเข้าไปนี่จบเลย
ขับตรงไหนก็หล่อนะผมบอกได้เลยแล้วแต่งกำลังดี ไม่ ไม่ฉูดฉาด
ราคาเบามาก
สตาร์ทเครื่องหน่อยได้ไหมคุณหมี สตาร์ทเครื่องหน่อยเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ อ่าเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องหน่อยสตาร์ทเครื่องหน่อยว่าเครื่องเครื่องโอเคไหมนะครับ นี่ ไม่ไม่ นี่ เป็นไงเครื่องเป็นไงพี่พี่บึ้นเลย สี่ เจ บี หนึ่ง เครื่องดีคันนี้วิ่ง สองแสนโลเองนะครับ เลขไมล์ไม่เยอะนะครับเลขไมล์ไม่เยอะ
สวยพร้อมใช้งานจริงๆ
นะครับ เห็นทะเบียนกำแพงเพชรก็รู้เลยว่ารถพวกนี้จดกำแพงเพชรทุกคันแหละในวันนั้นอะย้ายได้ครับย้ายได้
ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ใช่ไหม
ใช่ พี่ๆลองดูนะ สวยแบบนี้นะ
ตอนนี้ตาเพชรเรามีหลายคันแต่ถ้าเป็นสีเขียวตอนนี้เรามีคันเดียว
กำลังทำแต่ไม่ทันหรอกนะครับเอาคันนี้ก่อนพี่ๆอย่ารอ นะครับรถสวยๆไม่ต้องรอนะครับ รอเดี๋ยวไม่ได้ใช้นะครับ
สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน
รอเดี๋ยวไม่ได้ใช้นะบอกเลยนะครับบอกเลยบอกเลยนะครับ สวยแบบนี้รีบซื้อกันเถอะเชื่อผมนะครับ เท่าไหร่นะเอาอีกที
สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน
พร้อมโอน
พร้อมโอนพร้อมขับส่งเปลี่ยนถ่ายของเหลว
เออนะครับพี่ๆลองดูนะ
ไกลๆทั่วประเทศไทยไปหมด
โดยเฉพาะในบ้านแดงนี่ผมแคร์พี่ๆอย่างยิ่งเดี๋ยวลงบ้านแดงก่อนเลย
ใช่ใช่ ใช่ครับ
กลัวทางอื่นซื้อก่อน
ใช่
นะครับเดี๋ยวให้พี่ๆบ้านแดงก่อน
ยิ่ง ยิ่งเสาร์อาทิตย์ด้วยวันนี้
เออแล้วไม่ต้องเสียดายนะ ขายไปแล้วก็ไม่ต้องเสียดายกำลังทำเรื่อยๆแต่ว่าใครไม่อยากรอก็ซื้อคันนี้เลย
อ้าวตามนั้นเลย
นะครับคันนี้มีเลย
ครับ
ของมีเลย
ใช่
แอร์เย็นเพลงเพราะทุกอย่างใช้ได้คัสซีเติมออโต้คาร์ท่านไม่ต้องกังวลป้ายเล็กไม่ติดเวลา
มาดูรถได้ที่บางบัวทองที่เดียวเท่านั้นครับ
อ่า เดี๋ยวจะพยายามจะลงคลิปวันนี้เลยแหละนี่วันนี้วันที่เท่าไหร่นี่ วันนี้วันที่สิบหกสิงหานี่พี่เห็นไหมสิบหกสิงหาเดี๋ยวพยายามจะไปตัดแล้วเดี๋ยวลงให้วันนี้ตอนเย็น
สิบหก ครับ
นะครับผมลองดูนะพี่ๆสำหรับคลิปนี้ พี่ๆสนใจรถแบบนี้กดติดตามไว้ยังมีมาอีกเยอะตาเพชรทรงเนี้ย
เรื่อยๆเรื่อยๆรอหน่อย
อ่าแต่ว่าต้องรอหน่อยเพราะว่าช่วงนี้ฝนเริ่มตกอีกแล้วเริ่มพ่นยากอีกแล้ว
พ่นยากพ่นช้าไปหน่อยครับ
นะครับเริ่มพ่นยากแล้วเพราะสีนี่มันแห้งช้า
อืม
แห้งช้าแล้วก็ คือถ้าพ่นไม่ดีก็เรียบร้อยเลย
จบเริ่มใหม่
เริ่มใหม่นะครับกว่าช่างสีผมจะพ่นได้นี่ เอาเรื่องอยู่นะสีเนี้ยนะครับเอาเรื่องอยู่นะแต่แต่ผมอยากได้จริงๆผมต้องการให้มันใสๆอย่างนี้ด้วยไม่ทึบนะพี่ๆตัวจริงกลางแดดนี่ใสกิ้งเลยนะสีเงาแวบนะครับลองดูนะพี่ๆเขียวเหนียวซับ
สนใจทักมา
อ่าเบอร์โทรขึ้นไว้ให้ไลน์ขึ้นไว้ให้รับซื้อรับเทิร์น
เหมือนเดิม
ทุกรุ่นเหมือนเดิม
ครับ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ